เวลาเราพูดถึงสงครามหรือว่าการสู้รบกันเนี่ยนะครับ ภาพแรก ๆ ที่ขึ้นมาในหัวคนส่วนใหญ่เลย ก็จะเป็นเรื่องจำนวนทหาร อาวุธที่ทันสมัย หรือว่าแสนยานุภาพที่มันเหนือกว่ากัน
ใช่ค่ะ
แต่คำถามก็คือ นั่นคือทั้งหมดที่ใช้ตัดสินผลแพ้ชนะในสนามรบจริงๆหรอ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวการเผชิญหน้าทางทหารครั้งหนึ่ง ที่ชายแดนไทยกัมพูชา แถบจังหวัดตราด เราจะมาลองแกะรอยกันดูว่า เบื้องลึกเบื้องหลังกลยุทธ์ที่แหล่งข้อมูลเขาว่ามาเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง และมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสงครามในยุคปัจจุบัน
ใช่เลยค่ะ เพราะสิ่งที่น่าสนใจมากในข้อมูลชุดนี้คือ มันชี้ให้เห็นว่าการรบไม่ได้จบแค่แนวปะทะ แต่มันมีมิติอื่นที่ซ้อนอยู่เยอะมาก ทั้งการเลือกสมรภูมิ การตัดเส้นเลือดใหญ่ของคู่ต่อสู้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยก็คือสงครามจิตวิทยา ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะชี้ขาดผลลัพธ์ได้มากกว่าการยิงกระสุนสักนัดซะอีก มันคือการมองภาพรวมทั้งหมดของความขัดแย้ง ไม่ใช่แค่มองเฉพาะจุดที่ปะทะกันค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดตั้งต้นของเรื่องราวทั้งหมดเลยดีกว่าครับ แหล่งข้อมูลชี้ชัดเลยว่า การที่ฝ่ายกัมพูชาเลือกเปิดฉากปะทะที่แนวชายแดนด้านจังหวัดตราดกับจันทบุรีเนี่ย ถือเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดตั้งแต่ก้าวแรกเลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ
เพราะนั่นคือการเลือกสมรภูมิที่คือเสียเปรียบอย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ แหล่งข้อมูลอธิบายภาพได้ชัดเจนมากว่า แนวชายแดนฝั่งไทยในบริเวณนั้นคือทิวเขาบรรทัด ซึ่งเป็นพื้นที่สูงชัน
อ๋อ ครับ
การที่เรายึดครองพื้นที่สูง หรือที่ในศัพท์ทหารเขาเรียกว่า High Ground เนี่ย มันถือเป็นความได้เปรียบขั้นพื้นฐานที่สุด และก็สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในการรบเลยนะ
ครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ ฝ่ายที่อยู่บนที่สูงจะมองเห็นทุกการเคลื่อนไหวของฝ่ายที่อยู่ต่ำกว่าได้แบบชัดเจนมาก เหมือนกับที่เรามองมดที่กำลังเดินอยู่บนพื้นกระดานเลยค่ะ
โอ้การมองเห็นที่ชัดเจนขนาดนั้นก็หมายความว่า เราสามารถชิงความได้เปรียบในการวางแผนได้ทั้งหมดเลยสินะครับ
ถูกต้องค่ะ แต่มันเป็นมากกว่าแค่การมองเห็นนะ เพราะการอยู่บนที่สูงยังหมายถึงความได้เปรียบในการใช้อาวุธหนัก
อย่างเช่น ปืนใหญ่
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะปืนใหญ่เลย เราสามารถกำหนดพิกัดเป้าหมายเบื้องล่าง แล้วก็ยิงได้อย่างแม่นยำมาก โดยที่ฝ่ายตรงข้ามแทบจะไม่มีโอกาสยิงตอบโต้มาถึงเราได้เลย ในทางกลับกัน ฝ่ายที่อยู่ต่ำกว่าต้องเคลื่อนที่ขึ้นที่สูงที่ทางลาดชันแล้วก็เปิดโล่ง
ก็กลายเป็นเป้านิ่งให้โจมตีได้ง่าย
เป๊ะเลยค่ะ แหล่งข้อมูลใช้คำว่ามันคือการเดินเข้าสู่พื้นที่สังหารที่ถูกเตรียมเอาไว้แล้ว
แค่เรื่องชัยภูมิอย่างเดียวก็ดูจะเสียเปรียบอย่างหนักแล้วนะ แต่ผมว่ามันมีอีกปัจจัยหนึ่งที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำมากเลย นั่นก็คือคู่ต่อสู้ที่พวกเขากำลังจะเจอในพื้นที่นั้น ไม่ใช่ใคร แต่เป็นนาวิกโยธินของไทย
อืม
ซึ่งก็ขึ้นชื่อว่าเป็นหน่วยรบที่เชี่ยวชาญพื้นที่แบบนี้โดยเฉพาะ
นั่นคือความผิดพลาดซ้ำสองที่ทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายลงไปอีกค่ะ มันคือส่วนผสมที่อันตรายที่สุดสำหรับฝ่ายบุก คือการเลือกภูมิประเทศที่เสียเปรียบ แล้วก็บุกเข้าใส่หน่วยรบที่มีความเชี่ยวชาญในภูมิประเทศนั้นๆ มากที่สุด
ครับ
นาวิกโยธินถูกฝึกมาเพื่อรบในสมรภูมิป่าเขา แล้วก็ชายฝั่งโดยเฉพาะเลย พวกเขารู้จักพื้นที่ทุกตารางนิ้วเหมือนสวนหลังบ้านตัวเอง
อือหือ
การส่งทหารราบธรรมดาที่ไม่ได้ถูกฝึกมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ เดินเท้าบุกขึ้นเขาเพื่อไปปะทะกับพวกเขาเนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกับการเดินเข้าปากเสือที่กำลังรออยู่ในถ้ำของมันเองเลยค่ะ
โอ้โห พอเห็นภาพเลยครับว่ามันคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดซ้ำซ้อนจริง ๆ ทีนี้เมื่อฝ่ายบุกเข้ามาอยู่ในจุดที่เสียเปรียบแล้ว จุดเปลี่ยนสำคัญที่แหล่งข้อมูลชี้ว่าเป็นไฮไลท์เลย คือเรื่องราวของสะพานใจจุ่มเนี่ยหรือ Sting Matuk Bridge
ค่ะ
ในบรรดาข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาเนี่ย ผมว่าประเด็นเรื่องสะพานนี้แหละครับ ที่น่าทึ่งที่สุด เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องการรบแล้ว
เรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาที่ยอดเยี่ยมของการผสมผสานระหว่างยุทธวิธีทางทหาร แล้วก็สงครามจิตวิทยาเลยค่ะ แหล่งข้อมูลระบุว่า สะพานนี้คือเส้นเลือดใหญ่เพียงเส้นเดียวที่ฝ่ายกัมพูชา ใช้ลำเลียงรถถัง ปืนใหญ่ กระสุน แล้วก็เสบียงจากเกาะกงมายังแนวหน้า
ครับ
การทำลายสะพานนี้จึงเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุด แต่สิ่งที่นาวิกโยธินไทยทำมันเหนือกว่าแค่การยิงถล่มให้พัง
เหนือกว่ายังไงครับ
แทนที่จะลอบเข้าไปวางระเบิดหรือยิงทำลายในทันที แหล่งข้อมูลเล่าว่าฝ่ายไทยเลือกที่จะประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง แจ้งเตือนชาวบ้านกัมพูชาที่อาศัยอยู่รอบๆสะพาน ให้เวลาถึง 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ 3 ชั่วโมงในการอพยพออกจากพื้นที่ให้หมดสิ้นเสียก่อน แล้วจึงค่อยทำการระเบิดสะพานทิ้ง
เดี๋ยวสิครับ การแจ้งเตือนล่วงหน้าแบบนั้นมันไม่เสี่ยงเหรอ มันไม่เท่ากับการบอกให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ตัว แล้วก็เตรียมกำลังมาป้องกันหรือซุ่มโจมตีเราได้เหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แน่นอนว่ามีความเสี่ยง แต่สิ่งที่ได้กลับคืนมามันอาจจะคุ้มค่ากว่ามาก การกระทำนี้มันส่งผลกระทบในสองมิติที่ลึกซึ้งนะคะ มิติแรกคือมิติทางทหาร การตัดสะพานได้สำเร็จก็คือการตัดเส้นเลือดใหญ่ หรือ cutting supply lines
ครับ
กองกำลังที่บุกเข้ามาแล้วจะถูกตัดขาดจากทุกสิ่งทุกอย่างทันที ลองนึกภาพทหารที่บุกเข้ามาสิคะ เมื่อวานเนี่ยมีกระสุนเต็มแม็ก มีอาหารกินอิ่ม แต่วันนี้สะพานโดนตัดทุกอย่างหยุดชะงัก
ขวัญกำลังใจคงหายไปในพริบตาเลย
ใช่ค่ะ นี่คือความน่ากลัวของการถูกปล่อยเกาะกลางสนามรบค่ะ
เหมือนทำให้กองทัพทั้งกองกลายเป็นอัมพาตในชั่วข้ามคืน ถูกทิ้งให้รอวันพ่ายแพ้ไปเองเพราะขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมิติที่2ล่ะครับ ที่ว่าคุ้มค่ากับความเสี่ยง
มิติที่ 2 คือ มิติทางจิตวิทยา ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ การแจ้งเตือนประชาชนล่วงหน้า คือการปฏิบัติการข่าวสารหรือ I.O. ที่แยบยลที่สุดอย่างหนึ่ง แหล่งข้อมูลนำเสนอภาพนี้เพื่อสร้างความเปรียบเทียบที่ชัดเจนมาก
เปรียบเทียบอะไรกับอะไรครับ
ระหว่างภาพลักษณ์ของสุภาพบุรุษนักรบที่ห่วงใยชีวิตพลเรือนแม้แต่ของฝ่ายตรงข้าม กับภาพของกองโจร โดยอ้างอิงถึงเหตุการณ์ก่อนหน้าที่ฝ่ายกัมพูชายิงจรวด BM-21 เข้าใส่หมู่บ้านของไทยในตอนเช้ามืด
อ๋อจรวด BM-21 นี่มันเป็นจรวดลายลำกล้องที่ไม่ได้เน้นความแม่นยำอยู่แล้วนี่ครับ
ถูกต้องค่ะ มันขึ้นชื่อเรื่องการทำลายล้างเป็นวงกว้าง การยิงเข้าใส่พื้นที่พลเรือนจึงเป็นการกระทำที่โหดร้ายมาก
ผมไม่เคยนึกถึงมุมนั้นเลยนะ มันคือการส่งสารโดยตรงถึงชาวบ้านกัมพูชาในพื้นที่เลยสิว่าศัตรูของเราไม่ใช่พวกคุณ แต่เป็นกองกำลังที่กำลังรุกรานเราอยู่
ใช่
เป็นการซื้อใจมวลชนฝั่งตรงข้ามไปในตัวเลย
ใช่เลยค่ะ แหล่งข้อมูลเล่าภาพที่น่าสนใจมาก คือภาพของชาวบ้านกัมพูชาที่กำลังรีบขนของหนีออกจากพื้นที่รอบสะพาน มันเป็นภาพที่ทรงพลังมาก เพราะทหารไทยไม่ได้แค่กำลังจะทำลายยุทธปัจจัย แต่กำลังสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตัวเองในสายตาของทุกคนที่เฝ้ามองอยู่
อืม
ซึ่งในระยะยาวแล้วชัยชนะทางจิตวิทยาเนี่ยแหละค่ะที่ยั่งยืนกว่าชัยชนะในสนามรบ
จากการเสียเปรียบทางภูมิศาสตร์ สู่การถูกตัดเส้นเลือดใหญ่ และยังแพ้ในเกมจิตวิทยาอีก ดูเหมือนสถานการณ์จะเลวร้ายลงเรื่อยๆนะครับ แต่แหล่งข้อมูลยังชี้ให้เห็นอีกว่า ความเสียหายมันลึกไปถึงแกนกลางของอำนาจเลยทีเดียว เมื่อมีรายงานว่านายทหารระดับสูงจากหน่วยองครักษ์ของฮุนเซน ที่เรียกว่า BHQ หรือหน่วยเสือเกราะเสียชีวิตในสนามรบนี้ถึง 4 นาย
ค่ะ
เรื่องนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ประเด็นนี้สะท้อนรอยร้าวภายในโครงสร้างอำนาจของกัมพูชา ตามที่แหล่งข้อมูลวิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจมากค่ะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าหน่วย BAQ ไม่ใช่หน่วยรบทั่วไป
ครับ
หน้าที่หลักของพวกเขาคือการอารักขาตระกูลฮุน แล้วก็ป้องกันการรัฐประหาร
อ๋อ
พูดง่ายๆก็คือเป็นหน่วยที่ไว้ใจได้ที่สุด แล้วก็เปรียบเสมือนการ์ดส่วนตัว หรือองครักษ์พิทักษ์บัลลังก์ของผู้นำเลยทีเดียว
การที่ต้องส่งหน่วยที่สำคัญขนาดนี้มาที่แนวหน้า มันเป็นสัญญาณที่ไม่ปกติอย่างมากเลยสินะครับ เหมือนส่งหน่วย Secret Service ไปรบในต่างประเทศเลย
ถูกต้องค่ะ มันเป็นธงแดงขนาดใหญ่ที่บ่งชี้ได้หลายอย่างเลย อย่างแรก แหล่งข้อมูลตั้งข้อสังเกตว่ามันอาจสะท้อนถึงความไม่ไว้วางใจในกองทัพหลักของตัวเอง
ไม่ไว้ใจเหรอครับ
อาจเป็นไปได้ค่ะว่ากองทัพปกติไม่เห็นด้วยกับปฏิบัติการครั้งนี้ หรือที่เรียกกันว่าเกียร์ว่าง ผู้นำก็เลยจำเป็นต้องส่งหน่วยที่ภักดีที่สุดของตัวเองลงมาคุมเกม แล้วก็บัญชาการรบโดยตรง ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความแตกแยกภายในอย่างชัดเจน
แล้วการสูญเสียนายทหารระดับสูงจากหน่วยนี้ถึง 4 นายล่ะครับ มันส่งผลกระทบมากกว่าการสูญเสียทหารทั่วไปยังไง
มันไม่ใช่แค่การเสียเบี้ยในสนามรุกฆาตค่ะ แต่มันเหมือนกับการเสียม้าหรือเรือที่อยู่ข้างตัวขุนเลย
โอ้โห
การสูญเสียนี้มันเจ็บปวดแล้วก็ส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจของผู้นำโดยตรงเลย มันไม่ใช่แค่การสูญเสียตัวเลขกำลังพล แต่คือการสูญเสียคนที่ไว้ใจที่สุด ซึ่งเผยให้เห็นว่ากระดานทั้งกระดานกำลังมีปัญหา
ครับ
นี่คือความเสียหายทางการเมืองที่หนักหน่วงยิ่งกว่าความสูญเสียในสนามรบเสียอีก เพราะมันคือสัญญาณของความหวาดระแวง และความเปราะบางในศูนย์กลางอำนาจ
การสูญเสียคนใกล้ชิดแบบนี้ มันสั่นคลอนอำนาจจากภายในก็จริงครับ แต่มันมีอีกเรื่องที่แหล่งข้อมูลชี้ว่า เป็นการโจมตีที่สั่นคลอนจากภายนอกเข้ามา นั่นก็คือการตัดท่อนน้ำเลี้ยงคานเศรษฐกิจ โดยการโจมตีคาสิโนสองแห่ง คือคาสิโนบ้านทอมดาที่ฝั่งตราด และก็คาสิโนตาพระยาที่ฝั่งสระแก้ว
ประเด็นนี้น่าสนใจมาก เพราะมันเป็นภาพสะท้อนของสงครามยุคใหม่จริง ๆ ค่ะ ที่สนามรบมันไม่ได้อยู่แค่ในป่าเขาอีกต่อไป
แต่มันอยู่ในทุกที่ที่มีเงินและอำนาจ
ใช่ค่ะ ตามข้อมูลที่ได้มา คาสิโนเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่บ่อนพนันธรรมดาธรรมดา แต่ถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการทางทหารอย่างเต็มรูปแบบ
หมายความว่าใช้สถานที่พลเรือนเป็นเกราะกำบังอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ แหล่งข่าวระบุว่าอย่างคาสิโนบ้านทอมดาที่ถูกโจมตีเนี่ย ชั้นบนอาจจะเปิดเป็นบ่อนบังหน้า แต่ชั้นล่างแล้วก็โกดังด้านหลัง คือศูนย์บัญชาการ ศูนย์ควบคุมโดรน ที่พักของทหารรับจ้าง แล้วก็อาจเป็นแหล่งฟอกเงินเพื่อสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารด้วย
อืม
แต่แหล่งข้อมูลก็ชี้ว่าฝ่ายไทยมีข้อมูลที่ชัดเจน จากการใช้โดรนบินตรวจการที่บันทึกภาพการขนอาวุธเข้าออกสถานที่เหล่านี้ได้อย่างต่อเนื่อง
เท่ากับว่าการโจมตีเป้าหมายเหล่านี้ มันไม่ใช่แค่การทลายบ่อนพนัน แต่เป็นการโจมตีที่หวังผลหลายอย่างในครั้งเดียวเลย
ถูกต้องค่ะ 1 คือการทำลายศูนย์บัญชาการแล้วก็ศูนย์ปฏิบัติการโดรนที่คอยสร้างปัญหาให้เรา 2 คือการทุบหม้อข้าว หรือตัดท่อน้ำเลี้ยงทางเศรษฐกิจที่สำคัญ
ครับ
เมื่อไม่มีเงินก็ไม่สามารถจ่ายเงินเดือนทหาร จ้างทหารรับจ้างหรือซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มาทำการรบต่อได้
อ๋อ เข้าใจแล้ว
การโจมตีนี้จึงเป็นการตัดทั้งเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงกองทัพก็คือการส่งกำลังบำรุง และเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงระบอบก็คือเศรษฐกิจไปพร้อม ๆ กัน ซึ่งทำให้โครงสร้างทั้งหมดสั่นคลอนอย่างรุนแรงค่ะ
พอเรามาต่อจิ๊กซอว์ทั้งหมดที่ได้จากการเจาะลึกแหล่งข้อมูลนี้นะครับ ภาพมันชัดมากเลยนะ มันไม่ใช่การรบที่ชายแดนเลย แต่มันคือการโจมตีแบบ 360 องศาใส่ระบอบการปกครองทั้งหมด ตั้งแต่ขาทางทหารที่ถูกล่อให้เข้ามาในสมรภูมิที่เสียเปรียบ แขนขาด้านการส่งกำลังบำรุงที่ถูกตัดขาดด้วยยุทธการทำลายสะพาน
ไปจนถึงการโจมตีเข้าที่หัวใจ ซึ่งก็คือจิตวิทยามวลชน ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามสูญเสียความชอบธรรม และยังเจาะลึกเข้าไปถึงสมองที่เป็นศูนย์กลางอำนาจ ด้วยการสร้างความสูญเสียให้กับหน่วย BHQ จนเกิดความระส่ำระสายภายใน
ครับ
ปิดท้ายด้วยการทุบกระเป๋าเงินที่เป็นแหล่งทุนสนับสนุนทุกอย่าง ผ่านการโจมตีคาสิโน
มันคือภาพของความพ่ายแพ้อย่างยุทธศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ ไม่ใช่แค่การแพ้ในการปะทะย่อยๆ เลย
ใช่ค่ะ จากข้อมูลที่แหล่งข้อมูลนำเสนอมาทั้งหมดนี้ จะเห็นว่านี่คือความล้มเหลวทางยุทธศาสตร์ในทุกมิติ ทั้งการทหาร การเมือง เศรษฐกิจ และที่สำคัญที่สุดคือจิตวิทยา
ครับผม
ทบในระยะยาวต่อเสถียรภาพของผู้นำและระบบการปกครองนั้นๆ ตามที่แหล่งข้อมูลได้วิเคราะห์เอาไว้ เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากว่า สงครามสมัยใหม่มันซับซ้อนแล้วก็มีหลายชั้นกว่าที่เราคิดเยอะมากเลยค่ะ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกแง่มุมต่างๆ ของความขัดแย้งครั้งนี้ ตามที่แหล่งข้อมูลได้นำเสนอมาอย่างครบถ้วนแล้วนะครับ เป็นการมองสงครามผ่านเลนส์ของยุทธศาสตร์ที่เปิดมุมมองใหม่ๆ ได้อย่างแท้จริง
ค่ะ และจากเรื่องราวทั้งหมดที่แหล่งข้อมูลนี้เล่ามา มันแสดงให้เห็นพลังของการสื่อสารและการปฏิบัติการทางจิตวิทยา ที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในสนามรบได้อย่างมหาศาล มันก็ทำให้เกิดคำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดตามมาว่า ในสงครามยุคใหม่ที่ข้อมูลข่าวสารเดินทางอย่างรวดเร็วและไร้พรมแดนแบบนี้ การครอบครองความชอบธรรมในสายตาของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นคนในชาติของตัวเอง ประชาชนของฝ่ายตรงข้าม หรือประชาคมโลก อาจจะมีความสำคัญเทียบเท่า หรืออาจจะมาก
ก็จบไปแล้วครับสำหรับในหาข่าวในวันนี้ ท่านใดคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นแชร์มุมมองกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับพวกเราหูฟังข่าวครับ